สวัสดีครับกลับมาพบกับ Gongruamgan Channel นะครับ วันนี้ก็ช่วงเปิดกล่องนะครับ ก็ มีสินค้าตัวนี้มานะครับ เป็น หม้ออบลมร้อนนะครับ จาก smarthome นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาในราคา 990 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นไงบ้าง ก็จะมี ใบรับประกัน อันนี้ความพิเศษของแบรนด์ smarthome นะครับ ก็คือรับประกัน 3 ปี นะครับ ซึ่งเยอะกว่าแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่มือที่ เรามักจะอ่านกันเป็นประจำนะครับ ผมล้อเล่นนะ อันนี้นะครับก็ชิ้นแรกเลยนะครับ นี่เป็นตะแกรง นะครับ ซึ่งตัวตะแกรงตัวนี้นะครับ ผมว่ามัน น่าจะทำความสะอาดง่ายครับ กว่าที่มันเป็น ซี่ๆอะครับ อันนั้นน่าจะทำความสะอาดง่าย
เป็นตะกร้า
ใช่ใช่เหมือนแบบ มันต้องแบบล้างตามซอกเยอะ มาดูใกล้ๆเลยครับ แล้วก็มาพบกับหม้อทอดของเราครับ โอ้โห นี่ครับ และนี่ก็คือหม้ออบลมร้อนของเราเองนะครับนี่จากแบรนด์ smarthome นะครับ อันนี้ผมเลือกมาก็จะเป็นแบบ แมนนวลเนาะง่ายๆครับ ให้คนสูงอายุใช้ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น วิธีการบิดเอานะครับ วิธีใช้ก็คือเปิดแล้วก็หมุนนะครับ ตามอุณหภูมิที่ต้องการ อันนี้ก็จะมีรูปบอกเป็น guideline ไว้ให้ด้วยนะครับ ว่า ถ้าเราสมมุติว่าเราทำเฟรนช์ฟรายนะครับ ก็ใช้อุณหภูมิที่ 200 องศา 15-20 นาที อันนี้ก็จะเป็น guideline ให้เราเบื้องต้นนะครับ เราสามารถก็ปรับอุณหภูมิแล้วก็ เวลาตามนี้ได้เลย มาดูด้านหน้าครับ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นนาทีครับ เป็นตัวบอกเวลาง่ายๆครับ วิธีก็คือ จะตั้งกี่นาทีก็บิดไปครับ แล้วมันก็จะนับถอยหลัง พอมันสุกแล้วมันก็ จะดีดปิ้งนะฮะ เอาถัดมาครับ เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของหม้อทอดกันนะครับ นี่นะครับ ตัวหม้อนะครับ มีขนาด 3.5 ลิตรนะครับ เขาก็บอกว่าสามารถใส่ไก่ตัวเล็กได้ไปทั้งตัว ใส่ปลาก็ได้ครับ
ลูกเจี๊ยบเหรอ
ลูกเจี๊ยบน่าจะได้อยู่ นะครับ หม้อของเรานะครับ ก็มีขนาด 3.5 ลิตรนะครับนี่ ขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็วิธีใช้ก็คือนี่ครับ ใส่ตะแกรงลงไปนะครับ ใส่ตะแกรงลงไปแบบนี้ นี่ มันก็จะกรองน้ำมันลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ นี่ครับ กดเข้าไปแบบนี้ นะฮะ เรียบร้อย เสียบปลั๊กก็เป็นอันใช้งานได้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเมนูที่เราจะทำแล้วทดลองหม้อตัวนี้กันนะครับว่า หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชม ครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองทำเมนูง่ายๆดูนะครับวันนี้ก็เรามีวัตถุดิบนะครับอันนี้นี่นะฮะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟราย มันมีวิธีบอกอยู่นะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นที่เคยพูดไปแล้วก็คือว่า ใช้เวลา 15-20 นาทีนะครับด้วยอุณหภูมิ 200 องศา เดี๋ยวเราจะมาลอง ทำเฟรนช์ฟรายกันดูนะครับ ตัวหม้อของเรานะครับนี่ครับดูครับ 3.5 ลิตรครับ นี่สบายสบายครับ ดูความใหญ่ เรียบร้อยทีนี้นะครับก็ตั้งอุณหภูมิก่อนนะครับไปที่ ผมจะลองดูสัก เขาเขียนว่า200องศานะครับก็จัดเลยนะฮะ200องศา แล้วก็ 15-20 นาทีนะครับ ผมจะลองตั้งสัก15 นาทีดูก่อนนะครับดูแล้วดูว่ามันจะเป็นยังไง มีไฟสถานะทำงานด้วยนะครับตอนนี้เครื่องเราทำงานแล้วครับ15 นาทีครับเดี๋ยวมาเจอกัน ก็เรียบร้อยนะครับ15 นาทีผ่านไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เฟรนช์ฟรายของเรานั้นหน้าตาจะเป็นยังไงครับมา นี่โอ้โห แต่ผมว่า น่าจะสัก10 นาทีก็น่าจะโอเคหรือว่าของเราน่าจะน้อยไปครับเฟรนช์ฟรายฮะ มันเลยมีแบบดำๆนิดหน่อยแต่ว่าสีหน้าตาดูน่าทานมาก ทานได้เลย ดูครับ หม้อแทบไม่มีน้ำมันเลยนะครับอันนี้ ว้าว ต้องลอง อร่อยครับไม่มีน้ำมัน โอเค ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเมนูง่ายๆนะครับเป็นไฟรายกับ หม้ออบไอร้อนตัวนี้นะครับของ smarthome นะครับ ก็ทำได้ง่ายๆครับที่บ้านแค่ตั้งเวลาแล้วก็ตั้งอุณหภูมินะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกองรวมกัน Channel ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ
พ่อ ลองชิมเร็ว
<laughs> อืมได้ อร่อยอร่อยอร่อย อืม อร่อยอืม อร่อยอร่อยไม่ต้องใช้น้ำมันดีจังอ่ะ
หึ
ไม่ต้องใช้น้ำมันดีจัง
เนี่ย แล้วข้างในยังเป็นเนื้ออยู่
อืมอืมอืม
อ่า
นิ่มนิ่มอืม อืม
ไม่ฉ่ำไม่แฉะ
ไม่ฉ่ำไม่แฉะเลยเออสบายเลย
อืม
อืมอืมดีมากดีมาก